สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันช่วงแล้งๆค่ะ สาวหม่องมื้อนี้ค่ะพามาเบิ่งมะเขือเทศราชินี ปลูกใส่พื้นที่น้อยๆค่ะที่ว่างก็เลยปลูกไว้เนาะพี่น้องแต่ว่าดกเกินคาดค่ะ ดกแบบดกสุดๆเลยพี่น้องเบิ่ง ดกคักดกแน่ นี่ ดกมากๆมาบัดนี้ก็มาพบกับ ผู้ทำมะเขือเทศค่ะน้องซ้ายสาวหม่องสวัสดีครับ
อาวุธพร้อมแล้วเด้อพี่น้อง
อันนี้อหย่างเนี่ย อาวุธดิ
เออ
ว่าแม่นอาวุธเขาหมายว่าอาวุธ อันของเครื่องฉีด ฮอร์โมนเด้อค่ะฉีดหยังล่ะ
แบตเตอรี่ฉีดน้ำหมัก
ฉีดน้ำหมักเด้อพี่น้องเลยนะน้ำหมักสมองจะซูมให้เบิ่ง
ไล่แมลงไล่หนอน
ฉีดน้ำหมักไล่หนอนเด้อค่ะไม่ใช้สารเคมีบ่ได้ใส่สารเคมีเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะสมองสิให้เบิ่งตอนฉีดเด้อค่ะลมหนาวกำลังมาพี่น้องอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะลมหนาวกำลังมา หมูไหนฉีดไปฟังไหนพี่จะท้ายฟังนี่ ล้มไปทั้งคุณอ่ะโอเคฉีดเลยค่ะ ใส่เป็นแบตเตอรี่เด้อค่ะ ใส่เป็นมุมแบตเตอรี่ บรรยากาศช่วงแล้งๆแดดลมล้มตก เขือเทศราชินี ฉีดฉีดฮอร์โมนผสมน้ำหมักค่ะ เก็บกินได้เลยเด้อค่ะ ปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อบ่มีสารเคมีเลยเด้อพี่น้อง บ่มีสารพิษเลยเด้อค่ะ ฉีดยามมื้อแลง ฉีดไปโลดเด้อพี่จะหาพาพี่น้องเก็บกินเบิ่ง พี่น้องเมื่อนี้สมองสิพามาเก็บกิน เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ แต่ว่าเสร็จๆก่อนเด้อค่ะเก็บแล้วก็ต้องล้างเสร็จๆจักหน่อยก่อนเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นค่ะช่วงนี้อันจะว่าแล้วพี่น้องมันบ่มีของนั้นหรือเศษเสียก็ได้ดอกค่ะนี่ เศษเสียค่ะดูนะ หน่วยเหลี่ยมงามดีบ่ค่ะ หน่วยเหลี่ยมงามดีเดี๋ยวสมองจะซิมให้เบิ่งค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะซิม อืมหวานค่ะ รสชาติหวานหวาน ฉีดน้ำมักค่ะ ฉีดน้ำมัก อืม ผู้ใดกินได้นี่ดีแล้วค่ะ ผู้ใดกินมะเขือเทศได้นี่ดีสุดๆต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วค่ะ พามาเบิ่งฟังนี่กัน ฟังนี้ฟังนี้เป็นลูกหน่วยใหญ่ค่ะแต่ว่าเป็นมะเขือเทศมูมูหน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ หน่วยใหญ่ๆ อันนี้เป็นแนวใหญ่ค่ะไว้ถ้า เห็ดน้ำพริกนุ่ม มะเขือเทศอีหยังว่าสมองกับบ่ฮู้ซื้อ คล้ายๆไข่นะคะคล้ายๆไข่เป็ดไข่ไก่ไปจังซี่นี่ หน่วยงามงาม สะอ่อนแต่มะเขือเทศราชินีนี่ล่ะกองกันโอโลเอเลเลยพี่น้องหน่วยมันกองกันเนี่ยหันก็มีอ่ะ หน่วยดกคัก คล้ายๆเบอร์รี่ป้าต่างๆไปจังซี่นะคะ แนมไปเห็นแต่หน่วยเลยค่ะ หน่วยเต็มหน่วยสังหลางค่ะหน่วยเหลี่ยมหยาบๆเลยค่ะ หน่วยดกดีคัก ปลอดสารไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่เมื่อได้ใส่สารเคมีเพราะว่า ใส่อันนี้ติดแมลงค่ะที่พี่น้องเห็นปลายเหลืองๆอยู่นั่น เหลืองๆอยู่ทั้งนั้น เหลืองๆอยู่นี่ เขาจะฉีดเป็นน้ำมักผสมน้ำส้มควันใหม่น้ำเด้อค่ะ เพราะว่าสิไล่แมลงตอนกลางคืน นี่อันนี้แผ่นติดกับดักต่างๆ ติดแมลงที่ว่า สิมาอันรบกวนมะเขือเทศเฮาเฮาก็ต้องติด อุ้ยอันนี้พันธุ์นี้ด้วยสีเหลืองแม่นบ่เนี่ย
แดงๆสีสุก
โอ้โอ้ยอันนี้พันธุ์นี้ด้วยสีเหลืองค่ะ นี่สุกแล้วค่ะด้วยสีเหลืองคนละพันธุ์ตัวนี้ เสร็จเสร็จก็เดี๋ยวสมัครจุดซิมให้เบิ้ง เดี๋ยวไปหาหน่วยสีแดงๆก้อนพันธุ์สีแดงก้อนค่ะ ทั้งนั้น เอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ้ง นี่ นี่สีแดงเด้อค่ะ สีแดงเดี๋ยวเสร็จเสร็จก่อนมันหันฉีดอันน้ำส้มควันไม้ไปมันหันมันกินกินขี้ถ่านค่ะ กินขี้ถ่านกับกินน้ำหมัก เสียเสียเสียอย่าด่ามาเด้อค่ะพี่น้องกินแบบบานๆค่ะ ใส่เบิ้งเด้อค่ะนี่คนละสีเลย บ่แม่นว่าบ่ทันได้สุกเลยค่ะเพราะว่ามีพันธุ์สีเหลืองนำแต่ปลูกบ่หลาย น้อยๆเม็ดนี่ปลูกยากค่ะพันธุ์สีเหลืองอันนี้ฝั่งนี้สีแดงค่ะแต่บ่ทันได้แดงค่ะมะเขือเทศราชินี พันธุ์สีเหลืองจักแม่นพันธุ์อิหยังบุเนี่ย
นี่ส่งเรียบร้อย ฉันท้องท้องนี่นะ
อืมพันธุ์อิหยังละเอิญบ่ถูก เดี๋ยวจะซิมหน่วยสีเหลืองก่อนเด้อค่ะ จะซิมให้พี่น้องเบิ่ง
เหลืองนะเดี๋ยว
นี่หน่วยสีเหลืองเด้อค่ะซิมเบิ่ง อืม กรอบค่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นออกกรอบๆอยู่ดอก เป็นกรอบๆค่ะ อืม ถ้าแช่เย็นก็จะแสบ กินเย็นๆนะคะ อืม มะเขือเทศราชินีก็กรอบค่ะหวาน ปลูกแบบธรรมชาติบานๆเลยค่ะ อืม สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ที่ว่าป้องกันศัตรูพืชต่างๆเนาะค่ะก็เป็นสิ่งนี้เด้อค่ะได้ผลอีหลีเด้อพี่น้องได้ผลอีหลี ปกติมะเขือเทศราชินีนี่สิมีนกมีหยังมาจิกกินเต็มเด้อค่ะถ้าบ่มีสิ่งนี้ นี่สิ่งหยังพี่น้องอยากฮู้บ่ค่ะ สิให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้องมีสิ่งนี้นำค่ะนกทุกชนิดบ่กล้าไกลเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะนี่ จ้ะนกยานสิ่งนี้นะคะ พูดนะ เขาก็มัดใส่กกเสาไว้แบบนี้ค่ะใส่เสาไม้ไผ่ ยามมีลมเพิ่นก็สิปลิวเวิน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 แบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะอุ้ยพูดนะ นี่ละนกยานซิ่งนี่ละค่ะ นี่ละ ปลิวเวินเวินยามมื้อแลงอีกาบ่กล้าไกลค่ะ สิประมาณนี้เนาะค่ะนี่ปักไว้กลางอันนี้เลยค่ะกลางสวนนี้เลย สมองท้ายช่วงแรงๆนะคะตะเวนกำลังสิตกดิน อยู่สวนค่ะ ช่วงตะเวนกำลังสิตกดินพอดี นี่ค่ะช่วงแดดลมลมตกพอดีอาจสิภาพมัวแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะกล้องมันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะก็ถ่ายช่วงนี้เนาะยามตะเวนตกดิน ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนำกันเพราะว่าแดดฮ้อนซะเหลือเกินลิซ่ามื้อนี้ลมหนาวกำลังเริ่มมามื้ออื่นก็สิเย็นลงกว่านี้ค่ะมื้อเช้าอากาศก็เย็นอยู่พี่น้องยี่สิบองศาค่ะตื่นมาเช้าๆฟังเบิ่งมื้ออื่นก็สิอุณหภูมิว่าสิลดลงว่าซั่นสมองเบิ่งข่าว นี่ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ฉีดฮอร์โมนฉีดหยังก็ว่ากันไป อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันค่ะปลูกบ่หลายค่ะแต่ว่าก็ เต็มไปด้วยพืชผลผลิตที่ดกมากๆที่สมองว่าน่ะให้เบิ่งน่ะมันดกอีหลีเด้อค่ะถ้ามัน นั่นน่ะถ้ามันแก่พร้อมกันเนาะ คือสิดกคักอยู่ น้องซ้ายเป็นคนเฮ็ดเด้อค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็กับน้องซ้ายก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ จ้า พี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งดอกตอนสุกกว่านี้ก่อนคักๆก่อนให้แดงเป้งพุ่นละให้สาวหม่องสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกค่ะ ไปลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอีกรอบสองค่ะ <laughs> สวัสดีสองเที่ยนะคะพี่น้อง <laughs> พาไปแล้วค่ะ